คัญนะในการ last shot นะ โอ้ยนี่ก็ยิงอยู่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ตีเรามา มายิงมา แกตาย แกตาย นี่เป็นไงจ๊ะ เป็นไงจ๊ะ ulti เลย ulti เลย ulti เลย ความห้าว ความห้าว เป็นไง พอได้ ulti นี่เราห้าวเลยนะ อาริสต้องตาย ไปจ้า ไปหนึ่ง อย่านะ อย่านะ เป็นไง เป็นไง กะจังหวะสวยๆ เดี๋ยวเดี๋ยวรอ last shot รอ last shot เห็นมากันอืมนี่นี่แกตาย อาริสไปแน่ ไปแน่ หนูไปแน่ หนูไปแน่ นี่เป็นไงของจริง ตัวจะไปไหมหืมนี่กดแช่แข็งตัวเองเป็นไง ไปไหมไปอีกตัวไหม มันมันมีมันทำ damage ได้หลายที เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เดินผ่านอันวงหนืดๆนี่ไปแล้วนี้ ulti มาแล้วพุ่งเข้ามา รอจังหวะสวยๆเพื่อ last shot นี่นี่เห็นไหมพุ่งไป พยายามอยู่ในวงตลอดนะเธอ รอแม่ด้วยแม่ต้องไป last shot นี่สวยสวยสวยพี่สวยเอาอืมอือหือตอนนี้เหมือนจะง่ายอยู่นะนี่อืมวงไฟวงไฟมาแล้วนี่ นี่นี่ blink รัวๆ blink คือ skill สอง สวัสดีจ้ะ ฉันชื่อ Lauriel จ้ะ วันนี้ฉันมากับ skin ปีกดำอันทรงพลัง ดูความสง่าของปีกฉันสิ สีดำครับ <laughs> มันคือ skin Blackwing โมเดลใหม่ ฉันมาเพื่อชนะ ฉันเก่งแน่นอนตานี้ เพราะฉันคือทายาท
คนต่อไป
ก็สำหรับเซต item ที่เราใช้สำหรับลอเรียลของเรานะ ก็คือ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวหาแป๊บนึงอ้าวก็เข้าถูกแล้วนี่ เออ เข้าถูกแล้วก็กดเปลี่ยน กดเปลี่ยน เออ แล้วก็เรียว นี่ลอเรียลเจอแล้ว ก็มี item ก็คือมาจายมีรองเท้ากันเวท แล้วก็มี Frost Guard แล้วก็มีสมุดตัดเลือด มีมงกุฎ แล้วก็มีคาถาดูดเลือดนะ ก็เป็นเซต item ที่เขาที่เขาใช้เป็นประจำ แล้วก็สำหรับ rune ที่เราใช้นะ rune ของลอเรียลเดี๋ยวนะเดี๋ยวดูก่อน อืม นี่ลอเรียลก็เป็นเศษนะสิบเมตร แล้วก็ protect สิบเมตร แล้วก็ secret อีกสิบเมตรนะ มาดูในเกมกันเลยยาฮูอาบราเก้าอาบราบี <laughs> ทำไมตานี้หลั่นล้าจังเลย <laughs> ชอบมาก skin นี้สำหรับเรานะ เป็น skin ที่แบบมันมันแบบมันชั่วร้ายแต่ก็มีความสง่าอยู่ในนั้นนะอือหือปีกดูสิ แบบโมเดลแบบร้ายๆเพราะแม่เป็นคนร้ายๆนี่ อันดับแรกให้อัพ skill หนึ่งเหมือนเดิมนะ เราเคยสอนเล่นแล้วล่ะคลิปลอเรียลนะ หลายๆคนที่ติดตามช่องเราอาจจะรู้แล้ว ว่าเราเล่นประมาณไหนเนาะนี่ก็ปล่อย skill หนึ่งไปก่อน นี่ skill หนึ่งมันจะทำ damage สองจังหวะขาไปและขากลับมันจะปึ๊บปึ๊บเหมือนสอง สองจังหวะ เดี๋ยวขออนุญาตลงไปเลนล่างแป๊บหนึ่งเมื่อเคลียร์ creep เลนกลางเสร็จขอขอไป gank เพื่อนนิดนึง จะไหนจะหนีไปไหนจะหนีไปแม่ขอรัดสอดแม่เองอ้าว รัดสอดไม่ได้เลยเห็นไหมเนี่ยไม่ยอมให้แม่รัดสอดเลย พอมา ฆ่ามันได้ก็ขอกลับไปในกลางหินแวบๆมันมาจากตรงกลางไม่ได้ แม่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 เสียวแม่เสียว โอ้ยมันอยู่แถวนี้หรือเปล่ามันอยู่แถวนี้ไหมโอ้ เคลียร์ creep แป๊บมันเดินลงไปล่างแล้วสองตัวเมื่อกี้เนี่ยเห็นมากังก้าเดินลงล่างแวบๆขอเคลียร์ creep แป๊บนี้ เคลียร์ creep เคลียร์ creep อยู่ นี่พุ่งไปปุ๊บเห็นไหม combo ก็คือปล่อย skill สองพุ่งไปปุ๊บแล้วก็ปาด skill หนึ่ง ให้ไปให้โดนศัตรูมันจะทำมันจะ เหมือนเก็บ stack ถ้าถ้า stack ครบสี่ครั้งมันจะระเบิดแล้วก็ slow ศัตรูได้ด้วยนะเห็นไหมเราจะไม่ดูนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรารอจังหวะสวยๆพุ่งไปปุ๊บเห็นไหม เราต้องกะจังหวะดีๆ skill หนึ่งต่อด้วย skill สองอ่ะไอ้ skill สองต่อด้วย skill หนึ่งพุ่งไปแบบนี้แล้วก็ปาด นี้เห็นไหมพุ่งไปแล้วก็ปาดกะจังหวะสวยๆ เดี๋ยวเดินตามร็อกซี่ก่อน เดินตามแท้งหมาไม่กัด <laughs> ล่างโหล่างล่างอย่าบวกกันดิรอแม่รัดสอดก่อนแม่จะไปจัดการเจ้า ดูมันบินดิ เหมือนเหมือนบินช้า <laughs> แต่ก็เร็วกว่าแต่ก่อนนะสำหรับเราแต่ก่อนนะคือช้ากว่านี้อีกเดี๋ยวดิโอ้โหเหมือนบิน ล่องรอยเพราะว่าแม่คือนางฟ้า นางฟ้านางเอกต้องไปทีหลัง คนอื่นต้องรอแม่เพราะแม่คือตัวสำคัญนะในการรัดสอดนะ โอ้ยนี่ก็ยิงอยู่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ตีเรามามายิงมา แกตายแกตาย นี่เป็นไงจ๊ะเป็นไงจ๊ะอันติเลยอันติเลยอันติเลยความห้าว ความห้าวเป็นไง พอได้อันตินี่เราห้าวเลยนะ อาริต้องตายไปจ้าไปหนึ่ง อย่านะอย่านะเป็นไงเป็นไง เจอความเก่งกาจของเรา อ้าวมันโดนพิษตาย เราไว้อะไรให้แก่บ้องกัญชาบ้องประหลัดขิกของทีมเราด้วยเห็นไหมบ้องเขียวๆนะคือบ้องประหลัดขิกนะ ฉันคือลอเรียลเมดอันทรงพลังครั้งก่อนฉันนัดกับผู้ชายแต่ครั้งนี้ฉันไม่มีนัดกับผู้ชายแล้วมันทิ้งฉัน ฉันก็เลยโดนความชั่วกลืนกิน คนดีไม่ชอบใช่ไหมอยากให้ฉันร้ายใช่ไหม ฉันจะต้องร้ายจะต้องฆ่าเยอะๆ <laughs> ไม่เกี่ยว <laughs> เออเอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว เอาจริงแล้วมา มา มากังก้าก็มากังก้าเหอะ ฉันจะฆ่าให้แบบ ระบายความเครียดแค้นที่มันทิ้งฉันไป ฉันเป็นคนดีไม่ได้ใช่ไหม อยู่นี่ดีกันไม่ได้ใช่ไหม ชอบมาบุกป้อมฉันนะหึ ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม มา อย่านะ อย่านะ เรามีอันตีนะ Lauriel อ่ะชอบ ชอบ fighter มาก <laughs> ถ้ามีตัวตีระยะใกล้เยอะๆนะ Lauriel ยิ่งชอบ แต่จะแพ้ทางพวก carry แล้วก็พวก ซี ซี อย่างหนาๆ ซี ซี หนักๆ อย่างเช่นพวกอลิสอะไรเงี้ย support แล้วก็ mage ที่ ซี ซี เยอะๆ Lauriel จะไม่ชอบ การเล่น Lauriel เทคนิคในการเลือก Lauriel มาก็คือเราต้องดูว่าทีมเรามีตัวยืนให้ Lauriel ไหม ถ้าไม่มีตัวยืนให้ Lauriel ก็คือไม่ต้องเลือกมาแล้วกัน จะยากนิดนึงเพราะว่า Lauriel เป็น mage เราถือว่าเป็น mage ระยะใกล้นะ ต้องเข้าไปในวง fight อ่ะ กะจังหวะสวยๆ เดี๋ยวเดี๋ยวรอรัสสอดรอรัสสอดเห็นมากันอืมนี่นี่แกตายอลิสไปแน่ไปแน่ หนูไปแน่ หนูไปแน่ นี่เป็นไงของจริง ตัวจะไปไหมหืม นี่กดแช่แข็งตัวเองเป็นไง ไปไหมไปอีกตัวไหม ความห้าว เป็นเหตุสังเกตได้เราห้าวเอง เดี๋ยวขอกลับไปเคลียร์เรียนกลางแป๊บหนึ่งดูดิมันบินแบบ เนี่ยบินสะบัดแบบกระพริบกระพริบนิดๆเนี่ยเห็นไหมนี่ โอ้แบบถูกใจมากโมเดลนี้มันชั่วร้ายมันร้ายร้าย อีกตัวนี้อีกตัวมามาใครจะเข้ามาเราก็สู้นะ เพราะเราคือเมจที่เก่งที่สุดมาตัวไหนโอ้อลิส โอ้ยเห็นไหมเห็นไหมเราไม่ชอบอลิสก็ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวมันเครียดแค้นเราไงนางอลิสนะมันเราฆ่ามันเมื่อกี้เนี่ย <laughs> นางเด็ก ไม่รู้จักความมา Lauriel ให้ up skill หนึ่งนามเห็นเหมือนที่เรา up ไหมแล้วก็ up skill สองตาม วิธีการใช้ combo ก็คือ skill สองไปแล้วก็ skill หนึ่งแล้วกด ulti แล้ว skill หนึ่งกับ skill สองมันจะรี cooldown ใหม่แล้วก็สะบัดสอง หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งรัวๆ สลับด้วยการตีปกติบ้างแล้วแล้วแล้วแต่จังหวะ ดูดิเห็นไหมนี่เข้าไปในป้อมเลยแม่หิว หืมโอ้ยแม่แทงป้อมแล้วเนี่ยความหิวโอ้ยโอ้ยมันจะตันแม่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 หลบแม่รี่ก่อนนะ แม่ขอรี่เธอก่อน นี่ฟาร์มเอามังกรมังกรเร็วจะได้รวยๆจะได้เป็นเจ๊เป็นเจ๊ใหญ่แห่งแห่งสวงสวรรค์ นี่นี่ อาเจอาซิมอาซออาเซอร์นี้นี้อย่าเห็นไหมสะบัด skill สองแล้วก็ไป skill หนึ่งแต่เมื่อกี้ระยะ skill หนึ่งมันไม่มันไม่ได้ไงเราก็เลยเอาแค่ skill สองไปก่อน combo นะ combo skill สองแล้วก็ skill หนึ่ง ulti ก็สองหนึ่งแล้วก็ ulti ก็ได้นี่ ulti นี่ combo นี่นี่เราเข้ากันโอ้ยมันมันมันหนีได้อ่ะ ฆ่ามันฆ่ามันนาคอส ไปเติมเลือดมาแล้วนี่เลือดเต็มแล้วจ้าเอาเลยป้อมกลางเอาเลย อือหือเบื่อมากังก้านี่มัน slow แต่มากังก้าสู้ Lauriel ไม่ได้ถ้าถ้าหนึ่งหนึ่งก็คือเราเราหนึ่งหนึ่งก็คือเทพนะเป็นเมดเมดตัวหนึ่งหนึ่งที่เก่งเลยอ่ะเป็นตัวเก่งแล้วว่าเก่งสุดแล้วล่ะ <laughs> เพราะมันมันมันมีมันทำ damage ได้หลายที เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเดินผ่านอันวงหนึ่งหนึ่งนี่ไปแล้วนี้ ulti มาแล้วพุ่งเข้ามารอจังหวะสวยๆเพื่อรัดสอด นี่นี่เห็นไหมพุ่งไป พยายามอยู่ในวงตลอดนะเธอนี่ มาบวกในวงเราสิเธอเธอก็รู้ว่าเราออกจากวงก็คือเราเรียกต้องอยู่ในวงนะมันถึงจะลด cooldown skill หนึ่ง skill สองให้ใช้ได้รัวๆพยายามอย่าเดินหนีออกจากวงเด็ดขาด ให้ให้ให้ท่องไว้ วงคือพระเจ้าวงคือบ้านของเราอย่าออกจากบ้าน ท่องไว้วงคือผู้ชายเราจะออกจากผู้ชายเอออย่างนี้ดีกว่ามันจะ <laughs> เราจะอยู่กับผู้ชายตลอดไปอย่างนี้เอออย่างนี้ ขอ warp กลับบ้านแป๊บนึงอ้าวเลือดเลือดเลือดเด้งขึ้นมาเต็ม <laughs> ไม่ warp เลย กำลังจะ warp กลับบ้านไหมเลือดเลือดมันเด้งขึ้นมาเต็ม นี่นี่เจอเจอเจอ มากังก้าก็มากังก้าเถอะ ผลักมันออกมาดีโอ้ยผลักไม่ได้เลยเห็นไหมเธอน่ะ เราจะไปฆ่าเองเราจะรัดสอดเองอ่ะบนบวกกันมันแล้ว รอแม่ด้วยแม่ต้องไปรัดสอด นี่สวยสวยสวยพี่สวยเอา โอ้ยมันมันหนีมันหนีนาคอสลุยมันจบ <laughs> วิ่งไปหานาคอสทีมเราก็รู้นะ นี่ เหมือน Lauriel เราโดน nerf อ่ะนี่ฆ่าได้ฆ่าได้ ทำไมงงอ่ะ Lauriel มัน มันทำไมต้อง nerf แม่ตลอดเลยอ่ะทำไมตัวเราไม่เล่นทำไมแบบ แบบไม่ nerf อ่ะ ตัวเราเล่นทำไม nerf nerf <laughs> แม่ตลอดเลยเนี่ย เห็นว่าแม่เก่งใช่ไหม หืม มาแกตายนี่เปิดตีมาเพื่อรัดสอดเห็นไหม สวยๆนี่โอ้ย นี่นี่นี่หลบหลบผลักมันออกมาผลักออกมา เข้าไปเลยบอด้ามเดี๋ยวแม่จะเข้าไปรัดสอดเจ้าเอง ดูดูจังหวะเราเล่นดีๆนะ skill สองแล้วก็ skill หนึ่งไป อือหือ ตอนนี้เหมือนจะง่ายอยู่นะ นี่อืมวงไฟวงไฟมาแล้วนี่ นี่นี่ blink รัวๆ blink คือ skill สอง blink รัวๆ blink รัวๆดูดี combo เราเห็นไหม เป็นตัวที่เราเล่นแบบตั้งแต่ season แรกๆเลยนะ แล้วแล้วก็คือยังก็ยังเล่นอยู่ปัจจุบันน่ะ เป็น mage ที่เราเล่นบ่อยที่สุดในทุกตัว กับอีลูเมียสองตัวถ้าเป็น mage นะ เราเล่นอยู่สองตัวที่เล่นบ่อยๆอะ แต่ patch นี้ Lauriel กลับมาเฉิดฉายอีกครั้ง นี่ดูแบบว่าแบบสวยๆ ด้วยด้วยความที่มี item Frost Guard ด้วยนะ มันแบบมัน buff Frost Guard ขึ้นมา มันทำให้ Lauriel แบบ แบบเป็นเป็น mage ที่ ที่ตีแล้ว slow หนักๆเลย <laughs> อืมมามาลุยลุยลุย นี่ คอยคอยต่อด้วย skill หนึ่งไปก่อน <laughs> ไม่อยากห้าวเข้าไปในป้อมทีมตรงข้าม <laughs> นี่มามาสู้กันเนี้ย เราให้มันลุมเลยเนี่ยเราเข้าไป ขอของเราเกิดกว่านี้ก่อน <laughs> ความห้าวเป็นเหตุสังเกตได้เนี่ยเห็นไหม เนี่ยอือหือทีมตรงข้ามมาดิ มาดิสู้กับแม่เหรอมานี่มาดิ แบบ หลอกล่อศัตรูให้มันหลงกลให้มันเดินตามเรามา เพราะความสวยของแม่จะเป็นเหตุ <laughs> มามามา ทีมเข้าไปบวกเลยเราพร้อมเราพร้อม คือเรายังไม่ตายเลยตอนนี้ <laughs> เอา Dark Slayer แล้วก็จบไปเลยทีมนี้มา นี่ขอ warp ไปก่อนยังไงเราก็ชนะดูจากสกอร์เรานะหกศูนย์แปด เราขออีกตัวหนึ่งเพื่อ Legendary นะ เป็นตำนาน เพราะว่าฉันคือตำนาน เพราะตำไม่นานจะไม่อร่อยอ่ะ มันจะไม่ใช่ <laughs> มากลางกลางดักไว้ดักไว้ ดักไว้ดักไว้เธอ เอ้าทำไมเธอวิ่งออกไปแบบนั้นล่ะ มันก็รู้ตัวแซ่ ลุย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 โอ้โห เข้าไปเลยเข้าไปเลย ulti นี่เข้าไปในวง ulti เลยนี่ โอ้โหฆ่าไม่ได้เหรอ โอ้ย เราอยากเป็นตำนานนะ เข้าไปฆ่ามันเลย มันหนีไปแล้วเทวะ อือหือฆ่าไม่ได้ไม่เป็นตำนานเลย แม่เศร้าหืวิ่งรัวๆวิ่งสวยๆใช่ไหมวิ่งแบบ นี่อ้าวจบ ไม่ไม่คณามือเราหรอก ถ้าถ้าใครชอบคลิปแม่นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ใครอยากให้เราเล่นอี อิลูเมียไหม <laughs> พอแล้วล่ะ เราเคยเล่นไปแล้ว หรือว่าใครอยากให้ให้เราเล่นตัวอื่น ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี่นะ เอ็ม วี พี ก็คือวิทเรารู้อยู่แล้วล่ะ เพราะว่ามันแรง มันแรงอ่ะ เพราะว่าตัว carry ตัวอื่นมันโดน nerf ด้วยแหละ มันทำให้วิทเกิด bye bye นะวันนี้